อ่ะมาอีกประเด็นหนึ่งหลายครั้งหลายคราวทุก ๆ เดือนนะคุณศศิพิมลทางด้านของโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน
ค่ะ
ลงพื้นที่ไปหลากหลายจังหวัดด้วยกันเพื่อไปรับทราบปัญหาเชิงภูมิศาสตร์ เชิงรัฐภูมิรัฐศาสตร์
อืม ค่ะ
ว่าประชาชนเองมีความเดือดร้อนเช่นไร เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ย หรือปัญหาที่ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น สะท้อนขึ้นมาเพื่อเข้าไปแก้ไขไปปรับปรุงข้อกฎหมาย หรือท้วงติงในหน่วยงานที่ยังทำงานได้ อาจจะยังไม่เต็มประสิทธิภาพของประชาชนต้องการ
ค่ะ อืม
คราวนี้เองครับ โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนลงพื้นที่ไปที่จังหวัดกำแพงเพชรในวันที่ 20-21 ที่จะถึงนี้ แต่บริบทที่การลงไปจังหวัดกำแพงเพชรหลาย ๆ คนบอกว่าชากังราวเหรอ
อ่าใช่เฉาก๊วยชากังราว
เอามีอะไรเด่นอีกมีเรื่องของน้ำตก
อ้าวกล้วยเขาก็อร่อยนะที่นั่นอ่า
คลองลาน คลองน้ำไหลมีของกินมากมายในคราวนี้เองครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยถึงโครงการนี้ครับกับท่านพีรศักดิ์พอจิตท่านสมาชิกวุฒิสภาสวัสดีครับท่านพีรศักดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมในมิตินี้เองครับ
คุณ พิมลกับคุณมิ้นนะครับ
ครับท่านพีรศักดิ์ครับ
ครับผม ครับ
ในมิตินี้เองครับโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนภาคเหนือตอนล่างเราไปกันในหลายจังหวัดครับพบเจอปัญหาแต่คราวนี้เองวันที่ 20-21 ที่จะถึงนี้เราจะไปที่จังหวัดกำแพงเพชร มิติคราวนี้เราจะไปพูดคุยและฟังอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ขอเกริ่นหน่อยนะฮะว่าโครงการนี้เป็นโครงการถาวร
ครับ ครับ
ที่เราแบ่งโซนเป็น7ภาค ภาคเหนือตอนล่างแล้วก็8จังหวัดนี่นะครับตั้งแต่อุตรดิตถ์ถึงอุทัยแล้วเราก็
ครับ
ลงระดับจังหวัดระดับอำเภอและระดับเจาะจุดปัญหานะครับไอ้รอบนี้ก็เป็นรอบที่เราจะลงไปในมิติของ <coughs> การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์
อ๋อครับ
ครับ ที่อุทยานประวัติศาสตร์ไอ้กำแพงเพชรนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกมิตินึงก็คือการไปช่วย แก้ไขความเดือดร้อน ปัญหาการไม่มีไฟฟ้าใช้ของพี่น้องที่ อำเภอ คลองลานนะฮะ
ครับ
อันนี้สองประเด็นหลักๆที่เราลงไปแล้วก็ ทุกครั้งที่เราลงไปเราก็จะถือโอกาสพบกับผู้นำท้องถิ่นท้องที่พี่น้องประชาชนหัวหน้าส่วนราชการ เพื่อรับฟังปัญหาความเดือดร้อนความต้องการของแต่ละพื้นที่ขณะเดียวกันก็เราก็จะได้เอามาสื่อสารในการ ปรับปรุงกฎหมายหรือแก้ไขกฎหมายต่อไปในบริบทของเรานะครับผม
ค่ะและหลังจากลงพื้นที่แล้วเนี่ยเราจะมีขั้นตอนนำปัญหาเหล่านี้ไปสังเคราะห์ไปวิเคราะห์จนไปถึงทางด้านของนำเสนอเข้าสู่ การพิจารณาในการช่วยเหลือยังไงคะ
ครับคือเราจะแยกแยะนะครับว่าบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องภายในจังหวัดก็จบได้ แต่อาจจะต้องประสานระหว่างเช่นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกับทางท้องถิ่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี้เราก็
ค่ะ
จะ ประสานไปทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ท่านดูแลในจังหวัดเนี่ยว่าปัญหาอย่างนี้มันควรจะแก้ไขได้จบภายในจังหวัดนะอะไรอย่างนี้นะครับ สำหรับปัญหาที่บางทีมันเกินมาอย่างเช่นที่เราจะไปที่คลองลานก็อาจจะเป็นเรื่องที่ว่าต้องเกี่ยวข้องกับ กรมอุทยานหรือกรมป่าไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณ อันนี้เราก็อาจจะ สอบถามมาสถานะตอนนี้มันไปถึงไหนแล้ว นะครับแล้วมันติดตรงไหนหน่วยงานไหนติดเพราะเรื่องอะไร เราก็จะรับอาสาว่าจะเป็นคนคอยประสานงานคอยติดตามเรื่องให้นะครับผม
ค่ะ
ครับในพื้นที่เองครับถ้าในวันที่2อย่างเช่นเราจะไปที่ เรื่องของอุทยานแห่งชาติคลองน้ำไหลคลองลานหรือพื้นที่ที่เกี่ยวข้องที่ไม่มีไฟฟ้าเกี่ยวข้องกับอุทยานท่านพีรศักดิ์ครับบริบทนี้ใกล้เคียงกับจังหวัดอุทัยธานีเราคาดการณ์ไหมครับว่าจะมีการสะท้อนเรื่องของปัญหาของการไฟฟ้าหรือถนนเข้าไปในพื้นที่อย่างไรบ้างครับ
เราทำโครงการนี้มาสืบเนื่องมาตั้งแต่สนช.พบประชาชนนะครับเพราะฉะนั้น การแก้ไขปัญหาในประเด็นเดียวกันเนี่ยเราเคยทำสำเร็จแล้วหลายจุดเหมือนกัน
ครับ
ครับอย่างเช่นที่จังหวัด พิษณุโลกเราก็สามารถ ทำความตกลงระหว่างกรมอุทยานกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้นะครับ อย่างกรณีเรื่องของถนนหนทางอย่างเช่นทางเชื่อมระหว่างจังหวัดแพร่กับจังหวัดอุตรดิตถ์ เราก็สามารถทำประสานงานทำเส้นทางที่ไม่ต้องขยายเส้นทางแต่ใช้แบบของกรมอุทยาน
ครับ
เพื่อเป็นการเส้นทางเชิงอนุรักษ์ไปในตัวนะครับก็
ครับ
เพราะฉะนั้นบริบทในส่วนที่การ ประสานงานระหว่างส่วนราชการด้วยกันเนี่ยเราค่อนข้างจะ มีประสบการณ์ตรงนี้นะครับ
ครับ
ค่ะท่านคะที่ผ่านมาหลังจากที่มีการลงไปในพื้นที่หลายๆจังหวัดเนี่ยค่ะอยากทราบว่าที่ผ่านมาในแต่ละจังหวัดเนี่ยได้รับการแก้ไขปัญหาหรือว่าได้รับการติดตามแก้ไขปัญหาเนี่ยไปมากน้อยแค่ไหนถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละค่ะ
บางเรื่องเราก็จะมอบหมายให้กับทาง ถ้าไม่เกี่ยวกับบริบท ในวัตถุประสงค์ของโครงการของเราเราก็จะมอบหมายให้กับทาง จังหวัด
ค่ะ
ประสานงานต่อไปนะครับแต่ในส่วนของเอาว่าในระบบของเราก่อน
ค่ะ
ระบบของเรานี่ก็จะมีคณะกรรมการอำนวยการสวประชาชนเนี่ยก็จะมีคณะอนุ ติดตาม
อืม
นะครับ ซึ่งมีพลเอกโปดกบุญนาคเป็นประธานอนุเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องไหนที่เราลงมาพื้นที่แล้วเรา
ค่ะ
สกัดปัญหาออกมาได้แล้วว่าควรจะมอบให้หน่วยงานไหน หรือมอบให้กรรมาธิการคณะไหน ถ้าเรื่องที่เราจะรับไปแล้วก็ เราจะเดินเรื่องเองเราก็มอบให้คณะอนุติดตามปัญหาของท่านโปดกเนี่ยคอยติดตามให้ซึ่ง เราก็จะมีการแจ้งผลกลับมาเป็นระยะระยะให้กับพี่น้องประชาชนหรือ องค์กรหน่วยงานที่เขา ขอให้เราแก้ไขปัญหาให้นะครับอันนี้คือระบบนะครับ ซึ่งเท่าที่ผ่านมาหลายเรื่องก็ประสบความสำเร็จ ผมว่าก็เกิน 50% นะครับที่เรารับว่าเป็นปัญหาที่หน่วยงาน ที่โครงการนี้จะ ช่วยแก้ไขให้เนี่ยผมว่าเกิน 50% เพราะเราก็จะดูว่ามันสามารถทำได้หรือไม่ก่อนที่จะรับเป็นปัญหาที่เราจะเอาเข้าสู่อนุชุดนี้นะครับ
ครับท้ายที่สุดนี้ครับท่านพีรศักดิ์ครับอยากให้ฝากถึงพี่น้องประชาชนจังหวัดกำแพงเพชรกับโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนภาคเหนือตอนล่างที่จะลงไปรับฟังปัญหาเพื่อสะท้อนในการแก้ไขความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนหน่อยครับท่านครับ
ครับผมก็อยากสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนในเขตจังหวัดกำแพงเพชรนะครับโดยเฉพาะ3อำเภอที่เราจะลงไปพบนะครับอำเภอเมืองอำเภอโกสัมพีนครอำเภอ คลองลานใช่ไหมครับว่าสวเนี่ยก็จะเป็น สถาบันอีกอันหนึ่งที่ คอยจะช่วยเหลือคอยจะติดต่อประสานงานกับพี่น้องประชาชนแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนนะครับก็อยากให้ มีปัญหาอะไรก็นึกถึงเราอีกสักหน่วยงานหนึ่งที่ว่าอาจจะแก้ไขปัญหาให้กับท่านได้นะครับผม
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับท่านครับอย่างไรทีมของ NBT กรมประชาสัมพันธ์จะตามติดของคณะสมาชิกวุฒิสภาเพื่อสะท้อนปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนรับทราบอีกทางหนึ่งนะครับสวัสดีครับท่านพีรศักดิ์ครับ
ครับยินดีนะครับทำงาน
สวัสดี
ครับ
ร่วมกันครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมสวัสดี